สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่กิจกรรม Eagle Book Club ซึ่งเป็นการแบ่งปันสาระความรู้ดีๆที่ได้จากการอ่านหนังสือ โดยวันนี้เรามาในหนังสือที่มีชื่อว่า ถอดรหัสลับสมองเงินล้าน แกะรอยวิธีคิดของคนรวยว่าเขาหาเงิน เก็บเงิน และใช้เงินอย่างไร ถึงมีเงินเก็บเหลือเป็นล้าน โดยวันนี้เราก็ดำเนินมาถึงแฟ้มข้อมูลแห่งความมั่งคั่งที่ สิบห้า คนรวยให้เงินทำงานหนักเพื่อตัวเอง ส่วนคนจนทำงานหนักเพื่อให้ได้เงินมา ถ้าคุณเป็นเหมือนคนส่วนใหญ่ คุณคงเติบโตมาด้วยคำสอนที่ว่าต้องทำงานหนักเพื่อหาเงิน ในทางตรงกันข้าม เป็นไปได้มากทีเดียวว่าคุณคงไม่เคยถูกสอนว่าการใช้เงินทำงานหนักให้คุณก็สำคัญไม่แพ้กัน การทำงานหนักอย่างเดียวไม่ทำให้คุณรวยได้ ลองมองในความเป็นจริงดูสิ มีคนเป็นล้านคนที่ทำงานเยี่ยงทาสและต้องทำงานหามรุ่งหามค่ำ แล้วถามว่าพวกเขารวยไหม ก็ตอบเลยว่าไม่ ดังนั้นการทำงานหนักคือหนทางเดียวสู่ความร่ำรวยเป็นเรื่องที่ค่อนข้างเหลวไหล มีคติพจน์ในการทำงานของชาวโปรเตสแตนต์ที่กล่าวว่าจงทำงานหนึ่งดอลลาร์สำหรับค่าแรงหนึ่งดอลลาร์ คติพจน์นี้ไม่ได้มีอะไรผิดพลาด เว้นแต่พวกเขาลืมบอกเราว่าควรทำยังไงกับค่าแรงหนึ่งดอลลาร์ที่เราได้มา การรู้จักวิธีจัดการกับเงินหนึ่งดอลลาร์นั้นจะช่วยให้คุณไม่ต้องทำงานหนัก แต่ทำงานอย่างชาญฉลาดแทน จากประสบการณ์ของผม คุณต้องทำงานหนักเพื่อหาเงิน สำหรับคนรวยนี่เป็นเพียงสถานการณ์ชั่วคราวเท่านั้น แต่สำหรับคนจน สถานการณ์จะเป็นเช่นนี้ตลอดไป คนรวยเข้าใจว่าคุณต้องทำงานหนักจนกระทั่งเงินของคุณสามารถทำงานหนักให้คุณได้ และตัวคุณเองก็ไม่จำเป็นต้องทำงานอีกต่อไป พวกเขาเข้าใจคำว่ายิ่งเงินของคุณทำงานหนักเท่าไหร่ ตัวคุณก็จำเป็นต้องทำงานน้อยลงเท่านั้น จำเอาไว้ว่าเงินคือพลัง คนส่วนใหญ่ใช้กำลังทำงานเพื่อแลกเงิน แต่ผู้ที่สามารถบรรลุอิสรภาพทางการเงิน คือคนที่ใช้พลังรูปแบบอื่นมาทดแทนพลังกายในการทำงาน เช่น จ้างคนอื่นมาทำงานแทน หรือสร้างรายได้งอกเงยจากการลงทุน ขอย้ำอีกครั้งว่าก่อนอื่นคุณต้องทำงานหนักเพื่อหาเงิน และจึงให้เงินทำงานหนักเพื่อตัวคุณเองบ้าง มันเป็นไปได้มากเลยทีเดียวว่าการดำเนินชีวิตในรูปแบบที่คุณต้องการนั้นจำเป็นต้องใช้เงิน ดังนั้นเพื่อความเป็นอิสระของคุณจำเป็นต้องมีรายได้โดยที่ไม่ต้องทำงาน เราเรียกรายได้ซึ่งไม่ได้มาจากการทำงานว่ารายได้งอกเงย คุณจะชนะเกมการเงินก็ต่อเมื่อคุณมีรายได้งอกเงยมากพอสำหรับการใช้ชีวิตในรูปแบบที่คุณต้องการ กล่าวสั้นๆก็คือ คุณจะมีอิสรภาพทางการเงินเมื่อรายได้งอกเงยของคุณมีจำนวนมากกว่ารายจ่าย ซึ่งผมได้ระบุแหล่งที่มาหลักๆของรายได้งอกเงยไปแล้วสองอย่าง อย่างแรกคือเงินสร้างเงิน ได้แก่ รายได้จากการลงทุน เช่น หุ้น พันธบัตร ตั๋วเงินคงคลัง ตลาดเงิน และอื่นๆ และแหล่งรายได้งอกเงยอีกอย่างก็คือ ธุรกิจสร้างเงิน หรือธุรกิจที่นำมาซึ่งรายได้ที่ต่อเนื่อง โดยคุณไม่จำเป็นต้องเข้าไปเกี่ยวข้อง เพื่อให้ธุรกิจนั้นสามารถดำเนินการหรือสร้างรายได้ได้ เช่น การให้เช่าอสังหาริมทรัพย์ ค่าลิขสิทธิ์หนังสือดนตรีหรือซอฟต์แวร์ต่างๆ นั่นก็คือการให้ธุรกิจทำงานแทนคุณและสร้างรายได้ด้วยตัวของมันเอง ธุรกิจเครือข่ายเป็นหนึ่งในตัวอย่างที่น่าทึ่ง ข้อดีอย่างแรกคือ โดยมากแล้วคุณไม่จำเป็นต้องมีเงินทุนมากในตอนเริ่มต้น ข้อสอง เมื่อคุณลงแรงไปกับการหาดาวไลน์ที่ได้มามากพอแล้ว คุณจะสามารถรอรับเปอร์เซ็นต์รายได้ที่ได้ตามมาอย่างต่อเนื่องปีแล้วปีเล่า ซึ่งคุณไม่มีทางได้รับจากระบบการทำงานแบบ แปดโมงเช้าถึง ห้าโมงเย็นได้เลย คนส่วนใหญ่มีปัญหากับการสร้างรายได้งอกเงย เหตุผลมีสามประการ ข้อแรกคือการปลูกฝังตั้งแต่ยังวัยเด็ก พ่อแม่ของเราส่วนใหญ่จะบอกว่า ไปทำงานสิ หรือไม่ก็ไปหางานทำซะ ซึ่งเราถูกสอนให้ทำงานเพื่อเงิน ข้อสอง ไม่มีใครเคยสอนเราว่าจะสร้างรายได้งอกเงยอย่างไร เนื่องจากเราไม่ได้เรียนรู้หลักการสร้างรายได้งอกเงยในโรงเรียน เราจึงเรียนรู้มันจากที่อื่น แต่ผลสุดท้ายก็แทบไม่มีใครรู้เรื่องนี้ เราจึงไม่ลงมือทำอะไรกับมันมากนัก และข้อสุดท้าย ในเมื่อเราไม่เคยถูกสั่งสอนเรื่องการสร้างรายได้งอกเงยเลย เราจึงไม่เคยให้ความสนใจกับมัน คนรวยจะมองการไกล พวกเขาสร้างสมดุลระหว่างการใช้เงินเพื่อความสุขกับการลงทุนเพื่ออิสรภาพทางการเงินในวันข้างหน้า ขณะที่คนจนมักมองในระยะสั้น พวกเขาใช้ชีวิตตามความพอใจชั่ววูบ คนจนชอบอ้างว่า ฉันจะคิดถึงวันพรุ่งนี้ได้อย่างไร ในเมื่อวันนี้ฉันยังเอาตัวแทบไม่รอด ปัญหาก็คือ ในที่สุดวันพรุ่งนี้ก็จะกลายเป็นวันนี้ ถ้าคุณไม่จัดการกับปัญหาของวันนี้ คุณก็ยังต้องบ่นเรื่องเดิมๆในวันถัดไป ไปอย่างไม่รู้จักจบสิ้น คุณมีสองวิธีให้เลือกในการสร้างความร่ำรวย นั่นก็คือ คุณต้องมีรายได้มากขึ้น หรือใช้จ่ายน้อยลง ผมไม่คิดว่าจะมีใครเอาปืนมาจ่อหัว และบังคับขู่เข็ญให้คุณจำเป็นต้องอยู่ในบ้านแบบนั้น ขับรถแบบนี้ ใส่เสื้อผ้าแบบนั้น หรือกินอาหารแบบนี้ คุณมีอำนาจในการตัดสินใจเลือก อะไรสำคัญที่สุดสำหรับคุณ คนจนมักเลือกความสุขชั่วครู่ชั่วยาม ขณะที่คนรวยเลือกความสมดุล คนรวยซื้อทรัพย์สิน หรือสิ่งที่มีแนวโน้มจะเพิ่มพูนมูลค่าขึ้นเรื่อยๆ ส่วนคนจนมีแต่ค่าใช้จ่าย เพราะซื้อสิ่งของที่มีมูลค่าลดลงเรื่อยๆ คนรวยสะสมโฉนดที่ดิน คนจนสะสมใบแจ้งหนี้ หลักการแห่งความมั่งคั่ง คนรวยเห็นเงินทุกดอลลาร์เป็นเมล็ดพันธุ์ที่สามารถปลูกเพื่อเก็บเกี่ยวเงินที่จะงอกเงยขึ้นมาได้ เป็นอีกร้อยดอลลาร์ และยังสามารถนำมาปลูกใหม่ได้อีกเป็นทอดๆและเก็บเกี่ยวได้อีกหลายพันดอลลาร์ สรุปได้ว่าคนจนทำงานหนักและใช้เงินทั้งหมดที่หามาได้ พวกเขาจึงต้องทำงานหนักตลอดไป ส่วนคนรวยทำงานหนักและสะสมเงิน และนำไปลงทุน พวกเขาจึงไม่จำเป็นต้องทำงานหนักอีก และนี่ก็คือข้อมูลทั้งหมดของแฟ้มข้อมูลแห่งความมั่งคั่งที่ สิบห้า หวังว่าทุกท่านจะนำไปปฏิบัติตามกันนะคะ สำหรับวันนี้ Eagles Book Club ก็ต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ